เช้าวันนี้ผมอยู่ที่นี่แหละครับ เมืองสตึงเตรง ก่อนอื่นเราไปตลาดเช้ากันก่อนนะครับ เจ็ดโมงกว่าแล้วเนี่ย หิวเหมือนกัน อันนี้คือเขาเรียกว่าผมดูในแผนที่นะ เขาเรียกมันว่าเซ็นทรัลพาร์ค คือเหมือนกับสนามกลางเมืองอ่ะ สวนกลางเมืองอ่ะ แต่มันไม่ใช่สวนที่ใหญ่เท่าไหร่ ข้างหน้าน่าจะเป็นตลาด อันนี้คืออะไรอ่ะ
ប្តីទៅពេញនឹងយ៉ាងណានៅបញ្ចូលវាបញ្ចូលវាវាយឺតមិននៅណៃមកមិននៅមក
Oh, I want to try this. Yeah, one. Oh, okay.
ឡាវហ៎
I, I don't know, I don't know. <laughs> Cannot speak.
គាត់មិនមែនឡាវទេថៃហ៎
ฮะ
ថៃហ៎
ไทย พูดได้ พูดได้บ่
ថៃ
พูดไทยได้ไหมอ่ะ อ๋อโอเค <laughs> You cannot speak Thai. Yeah, from Thai. Okay.
អឺ
Okay. โอเค อ่ากลิ่นเหมือนก๋วยจั๊บ
កញ្ចាប់
ก๋วยจั๊บ
អូនេះគេហៅថាកញ្ចាប់ថៃ
ไทยกระจับ Yeah, ไทยกระจับ
កញ្ចាប់ អ
อืม อืม tastes good.
អូ អឺแซ่บ
ออกหวานนิดนึง เดี๋ยวปรุงซะหน่อยนะครับกินได้ ปรุงแล้วก็จะออกมาน่ากินอย่างนี้แหละครับ หน้าตาเหมือนก๋วยจั๊บ กินแล้วก็คือก๋วยจั๊บนั่นแหละครับ อืม ต่อไปเราเดินตลาดก่อน จริงๆอยากจะหาเสื้อที่มีภาษาเขมรอยู่ที่เสื้อ ไม่รู้เขาจะมีขายหรือเปล่า เข้าไปดูก่อนแล้วกัน อ๋อแถวนี้มันก็เป็นสินค้าที่มาจากจีน เห็นไหมครับเป็นโกดังอ่ะ อุ๊ยเสื้อ ผมว่าไม่มีอ่ะ
เออគាត់ការចំណតអង្គតា
ผมว่าไม่มี ด้านหลังก็จะเป็นพวก ผลไม้เป็นของสดครับ เป็นปลาเป็นผัก โอ้โหแต่ร้านนี้ของทะเลเพียบเลย ขอไปถ่ายของทะเลหน่อยนะ ที่นี่มันเป็นเมืองแห่งปลาจริงๆเลย <laughs> ปลาเยอะมาก เต็มไปหมดเลยนี่ก็แดดแดดออกแล้วนะเนี่ย
ចាត្រូវត្រូវមកតោះអមមួយមើលមកតំណាងមួយ
ความฝันที่จะได้เสื้อ ลายภาษาเขมรกลับบ้านนี่ไม่มีละ คงต้องลองวนดูถ้าเจอก็ถือว่าโชคดีไป อันนี้คือตลาดเมื่อกี้ที่แวะเข้าไปนะครับ ไม่มีอ่ะอย่างที่ผมต้องการอ่ะ ชื่อของเมืองสตึงเตรงเนี่ยถ้าแปลกันตามภาษาแล้วเนี่ยมันแปลว่า สตึงแปลว่าน้ำเตรงมันแปลว่าวนนะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ มันเป็นเมืองที่แม่น้ำโขงไหลผ่าน นะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปแม่น้ำโขงด้วยกัน และที่นี่ คนก็อยู่ร่วมอาศัยกับนกนางแอ่นได้ เห็นไหมฮะ มีรังนกนางแอ่นอยู่ด้านบนบ้านด้วย น่าจะทุกเมืองอะเจอแบบนี้หมด ที่เห็นข้างหน้าเนี่ยไม่ใช่แม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขงเนี่ยคือแม่น้ำตรงนู้นครับเห็นไหมฮะจากหัวแหลมตรงนู้นออกมาเนี่ยตรงนั้นเป็นแม่น้ำโขง นะครับ อันนี้คือแม่น้ำ แม่น้ำเซกอง ที่เมืองสตึงเตรง
คือแม่น้ำเส้นนี้ จะไหลมาบรรจบกับแม่น้ำโขง
สะพานมีสองสะพานเมื่อวานที่ข้ามมาเป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงแต่ว่า
ตรงสตึงเตรงนี่แหละครับแต่แม่น้ำนี้เขาเรียกว่าโตเลเซกองผมคาดว่าน่าจะมาจาก ทางเซกองของลาว นะครับแล้วก็ไหลทะลุผ่านมาจนกระทั่งมาบรรจบกับแม่น้ำโขงอีกที่หนึ่งที่กัมพูชาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปใต้สะพานกัน เราเข้ามาดูวิวสะพานได้ใกล้ที่สุดครับประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมดูแผนที่นะไหลออกมาจากพื้นที่ของประเทศลาวผ่านเซกอง เซกองเนี่ยก็จะเป็นเมืองเมืองหนึ่งนะครับแล้วมันก็ไหลผ่านออกมาจนกระทั่งออกมาถึง สตึงเตรง นะครับมาบรรจบกันที่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นแม่น้ำใหญ่ หลักๆของที่ขายที่นี่ก็น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากแม่น้ำนั่นแหละครับ เพราะว่าอาชีพประมงเนี่ยเท่าที่ผมลงไปดู ตามท่าน้ำท่าเรือเนี่ยก็จะเห็นคนทำประมงกันเยอะเลย นะฮะก็เป็นเรื่องของวิถีชีวิตของที่นี่นะครับเช้านี้เรามาในส่วนของ แม่น้ำเซกองเนี่ย เดี๋ยวในช่วงบ่ายเนี่ยจากเดิมที่เราเลี้ยวขวาขึ้นมาดูสะพานเนี่ยเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยเราจะเลี้ยวซ้ายลงไปดูน้ำที่แม่น้ำโขงอีกฝั่งหนึ่ง ช่วงเช้าเนี่ยตอนนี้ก็เป็นวันพักผ่อนนะครับเดี๋ยวก็ไปหาร้านกาแฟนั่งสบายๆสักพักหนึ่งก็เข้าเกสต์เฮาส์แล้วบ่ายๆค่อยออกมาไปดูน้ำแม่น้ำโขงกันนะครับแต่ว่าช่วงเช้านี่ดูบรรยากาศตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน ดูบรรยากาศของ ร้านกาแฟเขาก่อนนะครับอยู่ตรงข้าม แล้วก็ มาตรงผมนี่ก็จะอยู่ติดแม่น้ำ เซกอง นะครับด้านหลังเป็นสะพานบรรยากาศดีฮะ
ข้างหน้าคืออะไรอะวัดเหรอ โคนซ้าย เข้าไปข้างในดีกว่า นี่ ปักษาวายุมากเลย ตอนนี้ในแผนที่อ่ะผมอยู่บนยอดเขาพนมสตึงนะ มันเป็นวัดอะวัดหนึ่งอะเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูในโบสถ์นะครับ แต่ว่าก็มีรูปลักษณะของ เนี่ยเทพเจ้าไหว้พระพุทธ เห็นไหมล้อมรอบเลยเนี่ยมีพระพรหม แล้วก็เนี่ยข้างหน้ามีตัวคนที่เฝ้าเนี่ยเหมือนกับ ปักษาวายุหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ถือ บาตรมีปีกหน้าเหมือนนก นี่ลักษณะเป็นเหมือนกันเลย แต่ว่าอันนี้จะเป็นสีนะอันนู้นยังไม่ได้ทาสีมั้ง นี่เราจะเข้าไปในโบสถ์เขา ข้างในก็เป็นภาพพุทธประวัติ ปกตินะฮะ แล้วก็ขนาดอยู่วัดกลางใจเมืองนะติดกันอย่างนี้นะ เห็นนกบินไหมฮะนั่นนะนกนางแอ่นนะ และหลังคาเล็กๆตรงเนี้ยเขาก็เลี้ยงนกนางแอ่นด้วย โอ้โห มีกันไปทั่วเลยอ่ะ เมื่อเช้าเนี่ยเราเลาะริมน้ำฝั่งขวาไปแล้วนะครับ เย็นเราจะเลาะริมน้ำฝั่งซ้ายเพื่อไปดูแม่น้ำโขงนะครับ จำได้ไหมครับฝั่งขวาเนี่ยคือโตนเลเซกองไหลออกมา จากทางฝั่งลาว ทีนี้ฝั่งซ้ายเราเลาะไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะพาไปดูตรงจุดของแม่น้ำโขงนะครับ ฮัลโหล
ส่วนหนึ่งที่ผมเดินทางมาที่สตึงเตรงเนี่ยเพราะผมดูจากแผนที่แล้ว เห็นว่าแม่น้ำโขงเนี่ยที่ไหลผ่านในประเทศกัมพูชาเนี่ยผ่านสตึงเตรงเป็นเมืองแรกตามด้วยกำปงจาม แล้วไปสู่พนมเปญ แล้วก็ไหลไปสู่ทางตอนใต้ของประเทศเวียดนามที่พนมเปญเนี่ย แม่น้ำโขงเนี่ยจะแยกไปอีกสายหนึ่งนะครับเพื่อจะไปเติมน้ำให้กับทางโตนเลสาบซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่อยู่ตรงกลางประเทศ
นี่ครับเห็นไหมครับตรงนู้นเป็นแม่น้ำโขงนะ นะแล้วตรงนี้เป็นแม่น้ำ โตนเลเทกองที่ไหลออกมาแล้วก็มาชนกันตรงนี้ ผมไม่แน่ใจตรงนั้นเกิดน้ำวนหรือเปล่านะ เออมันเลยเกิดเป็นสันดอนอันนั้นขึ้นมาอันหนึ่ง นะฮะ คือมันกว้างใหญ่มากอ่ะโอ้โห ผมว่านี่เป็นกิโลอ่ะ จากจุดนี้ไปถึงจุดตรงนู้นนะ ตรงตรงเวิ้งตรงสามเหลี่ยมตรงที่เป็นสามแยกตรงนี้เป็นกิโลอ่ะ นี่ไงครับแม่น้ำ โตเล เซกองไหลออกมาจากตรงนู้นนะครับ แม่น้ำโขงไหลมาจากตรงนู้นครับ มาชนกันอยู่ตรงนี้เป็นสามแยกตรงนี้พอดีเลย มันใหญ่แล้วมันกว้างมากจริงอ่ะนะฮะ แล้วนี่มันก็จะไหลไปตรงสะพานนะครับ ที่มาเมื่อวาน สั่งอาหารเพื่อนั่งริมน้ำครับ ไม่รู้เป็นอะไรแต่เป็นเส้นมาม่า อันนี้ไม่รู้อะไรนะ แปดพันเรียว ผมคือมาม่ากับ ต้มผัก รสชาติเป็นไงวะ ผมปรุงไอ้นี่เข้าไป มะนาวเข้าไป อันนี้คือ เขามาให้นี้มาด้วยนะพริก ลองกินดูก่อน อืม มันเหมือนพริกดองเผ็ดๆอ่ะ เสร็จแล้วใส่มาเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ เอาละชิม กินได้ แต่ ไม่ถูกใจ มันเหมือนของหมักๆอ่ะอ๋อมีเนื้อหมูด้วยอ่ะ เหมือนตุ๋นอะไรสักอย่างนึง เหมือนแกงเปิดใส่มาม่า เท่านั้นแหละครับ วันนี้กลับมาที่พักเร็วหน่อยนะครับ เพราะพรุ่งนี้ต้องออก แต่เช้านะครับ เพื่อจะให้ผ่านพ้นกระบวนการตรงชายแดนเร็วหน่อย สงสัยไก่กับ กุ้งที่ซื้อมาจะทำได้แค่ชิมนะครับ เดี๋ยวชิมกันนิดนึง เพราะรู้สึกว่ามาม่าแกงเปิดยังเต็มท้องอยู่เลย เดี๋ยวล้างมือล้างหน้าสักนิดนึง เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ว่าเป็นยังไง อ่ะโอเค แสงพอมีนะ เพราะว่ามันมืดเหลือเกิน กุ้ง
ไก่เนี่ยอยากจะลองชิมเหลือเกินว่าไอ้ไก่ไม้แดงๆที่เขาขายอ่ะมันเหมือนในบ้านเราไหม จะว่าก็ว่านะงั้นกินข้าวสักคำหนึ่งก็แล้วกัน โอ้มีช้อนพลาสติกมาให้ด้วย กุ้งเขาไม่ใส่ถุงร้อนนะเขาก็ใส่ถุงอย่างนี้แหละ นะครับ อืม ไม่มีรสชาติอะไรมีแต่หวานนิดเดียวเหมือนหวานเนื้อกุ้งอ่ะ ทีนี้มากึ๋นไก่ อืม ทั้งหมดเนี่ย ห้าพันเรียวตกประมาณสักสี่สิบกว่าบาท วันนี้จะพักผ่อนเร็วหน่อย นะครับตั้งแต่เช้ามาวันนี้ออกไปตะเวนในเมืองจ่ายค่าโรงแรมแล้ววันนี้ใช้จ่ายไปทั้งหมดประมาณสี่ร้อยแปดสิบบาท ก็วันนี้ก็เป็นวันกินหนักวันหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบายครับ